ตอนที่ 5 ตอนสุดท้ายนะครับ การสร้างเครือข่ายอาสาสมัครผู้สูงอายุ ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเนี่ยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และคาดว่าแนวโน้มจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องหันมาให้ความสำคัญที่มาพร้อมกับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แนวทางในการเตรียมความพร้อมการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนั้น ก็คือการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีรายได้และสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะครับ ซึ่งได้ร่วมกับสมาคมนะครับสภาผู้สูงอายุนาแห่งประเทศไทยในพระราชูอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นศูนย์กลางระหว่างสมาคมชมรมผู้สูงอายุในประเทศไทย และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้สูงอายุที่สนใจเนี่ยในกิจกรรมของผู้สูงอายุเนี่ยนะอาจจะให้ความร่วมมือดำเนินกิจกรรมต่างๆก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาตินะครับการเพิ่มนะครับหรือการเสริมพลังกลุ่มเครือข่ายนะชมรมผู้สูงอายุให้เป็นนกลไกในการพัฒนานะคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 มิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสุขภาพอนามัย ตลอดจนสภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านแรกคือด้านเศรษฐกิจในข้อ 1เขาบอกว่าการถ่ายทอดภูมิปัญญาและทักษะอาชีพแก่ชุมชน ในข้อที่ 2 การเข้าถึงแหล่งงานและการมีรายได้และมีงานทำข้อที่ 3 การรวมกลุ่มออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าในชุมชน ในข้อที่ 4 การฝึกทักษะอาชีพแก่ผู้สูงอายุในชุมชน ข้อที่ 5 การจัดหาตลาดเพื่อรองรับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ผู้สูงอายุผลิตออกมา ในข้อที่ 6 การจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์นะในวันสำคัญสำคัญของผู้สูงอายุนะและของจังหวัดในข้อที่ 7 ให้ความรู้และการทำอาหารท้องถิ่น และเกี่ยวกับอาชีพวิธีการทำดอกไม้อาหารไทย และงานหัตถกรรมเป็นต้น ในข้อที่ 8 ส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้ความรู้การประกอบอาชีพของผู้สูงอายุ มาดูในด้านสังคมนะครับ เครือข่ายป้องกันเฝ้าระวังโรคนะในข้อที่ 2 การฝึกอบรมนะความรู้ทักษะนะการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะหรือเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเหล่านี้เป็นต้น ในข้อที่ 3 การฝึกอบรมแก่อาสาสมัครในชุมชน ในข้อที่ 4 การออกกำลังกายนะการบริหารร่างกายและนันทนาการลดการเกิดโรค ออกกำลังกายสมาธิบำบัดหรือวารีบำบัดนะซึ่งการออกกำลังกายตรงจุดนี้เนี่ยตามหลักเกณฑ์ของสุขอนามัยเนี่ยวันหนึ่งนะครับเราออกกำลังกายประมาณสัก30 นาที หรือให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเราเหนื่อย หรือหัวใจเราเต้นแรงขึ้นเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคละนะครับฉะนั้นก็ฝากตรงจุดนี้ด้วยเราสามารถกวาดบ้านถูบ้านนะครับในส่วนนี้มันก็สามารถออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันนะครับในข้อที่ 5 การเยี่ยมเยือนเพื่อนสมาชิกในชุมชนนะครับในข้อที่ 6 การดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียงหรือมีสภาวะพึ่งพิงนะตรงจุดนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้น เราต้องมีการฝึกอบรมนะครับกับผู้สูงอายุ หรือคนที่จะกระโดดเข้ามาเป็นอาสาสมัคร จะต้องวัดในเรื่องของ BP นะครับวัดในเรื่องของความดันนะครับจะดูในเรื่องของการเต้นของหัวใจในเรื่องของ heart rate นะอันนี้เราต้องมีการฝึกอบรมให้เกิดความนะแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนตรงจุดนี้ ในข้อที่ 7 ให้ความรู้การทำอาหารท้องถิ่น และเกี่ยวกับอาชีพ วิธีการทำดอกไม้อาหารไทยและงานหัตถกรรมหัวข้อที่8นะครับส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้ความรู้ในการประกอบอาชีพของผู้สูงอายุ ต่อไปมาดูด้านสุขภาพนะครับข้อที่1นะครับเครือข่ายป้องกันเฝ้าระวังโรค ข้อที่ 2 การฝึกอบรมความรู้ทักษะการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านหรือเพื่อนช่วยเพื่อน ในข้อที่ 3 การฝึกอบรมแก่อาสาสมัครในชุมชน ในข้อที่ 4 การเยี่ยมเยียนเพื่อนสมาชิก ข้อที่ 5 การออกกำลังกายบริหารร่างกาย และนันทนาการลดการเกิดโรคออกกำลังกายสมาธิวารีบำบัดเหล่านี้เป็นต้น ในข้อที่ 6 การดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียงหรือมีสภาวะที่ต้องพึ่งพิง ในด้านสุดท้ายนะครับในด้านสภาพแวดล้อมนะครับในข้อที่ 1 นั้นการพัฒนาปรับปรุงบริเวณรอบบ้านและซ่อมแซมบ้านของผู้สูงอายุ ถามว่าทำไมต้องทำทำเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นอยู่บ้านอย่างมีความสุข เมื่อใดก็ตามบริเวณบ้านสะอาดนะมันก็น่าอยู่ มันจะทำให้จิตใจผู้สูงอายุนะมีความสุขในการที่จะอยู่บ้านมากยิ่งขึ้น ในข้อที่ 2 การมีส่วนร่วมในการออกแบบพื้นที่สาธารณะและระบบขนส่งมวลชน ในข้อที่ 3 การส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับคนในชุมชน ข้อที่ 4 ปรับสภาพแวดล้อมและซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุนะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับอย่างที่ผู้บรรยายได้นำเสนอไปนะครับว่าการที่บางครั้งเราจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีความหลากหลายในเรื่องของจิตวิญญาณหรืออารมณ์ได้นั้น มันอยู่ที่บางครั้งอาจจะอยู่ที่ด้าน สภาพแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ เพราะบางครั้งถ้าสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เนี่ยมันมีอาณาบริเวณที่ชัดเจนมีความสะอาดสะอ้าน ตลอดจนลูกหลานที่อยู่ในบ้านเนี่ยรู้จักที่จะทำความสะอาดบ้าน รู้จักที่จะพูดคุยกับผู้สูงอายุ จุดนี้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องอาศัยผู้ที่เป็นอาสาสมัครเลยนะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่จะดูแลผู้สูงวัยเนี่ยคนแรกที่จะดูแลไม่ใช่ใครอื่น คนที่เป็นลูกหลานนั่นเอง ถ้าเราทำด้วยใจเราจะทำได้เต็มที่ แต่ถ้าเราทำด้วยหน้าที่บางครั้งผมกล้าพูดได้เลย ความโกรธความโมโหจะมีต่อผู้สูงอายุ ฉะนั้นผู้บรรยายขอฝากในส่วนนี้นะครับ ท่านเป็นผู้ให้กำเนิด และท่านก็ยังเป็นขุมทรัพย์ที่สำคัญกับเรา ฉะนั้นการที่ดูแลท่านให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด แล้วบุญกุศลดังกล่าวจะกลับมาสนองกับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุต่อไปนะครับ วันนี้ขอจบในรายวิชาการเป็นอาสาสมัครเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ